ครับอันนี้เป็นใบกบนะครับ2 นิ้ว หรือว่านิ้วกว่าๆนี่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เงาแวบนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิตไทยคาร์เพนเตอร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาตัวหินลับซึ่งเป็นลักษณะมีตัวน้ำหล่อด้วยเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นมารอบหนึ่งแล้วหมดไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้มาดีกว่าเดิมก็คือสามารถปรับรอบได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น LINE @thaicarpenter นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัทคาร์เพนเตอร์ทูลเท่านั้นนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็น10 นิ้วนะครับหินจะให้มานะครับแล้วก็ตัวนี้เปิดปุ๊บนะก็จะมีตัวเลขความเร็วรอบขึ้นให้เลยครับเนี่ยฮะ54 รอบ72 รอบต่อนาที80 กว่ารอบแล้วตัวนี้ข้อดีคือปรับได้ครับก่อนหน้านั้นปรับไม่ได้ก็จะเป็นช้าแบบนี้นะครับช้าไปเรื่อยๆแต่จริงๆก็เนี่ยฮะ ตัวนี้เริ่มปรับความเร็วรอบขึ้นมานะครับเป็น100 กว่ารอบแล้วนะครับเนี่ยฮะ150 160 รอบครับ ก็170 รอบเนี่ยก็จะเร็วขึ้นคราวนี้จะรับได้เร็วขึ้นครับก่อนใช้แล้วก็เติมน้ำลงไปก่อนนะครับหินเขาก็จะดูดน้ำไปให้อิ่มน้ำเลยนะครับ ครับก็มีหลายท่านถามว่าหินเนี่ยถ้าเกิดใช้ไปแล้วเกิดสึกหรือว่าแตกชำรุดเราก็มีอะไรจำหน่ายนะครับ850ตัวนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นหินตัวรับนะครับฝั่งนี้ก็เป็นผ้าสักหลาดนะครับเผื่อรับแล้วอยากจะให้เงาแล้วก็ปัดเงาด้วยผ้าสักหลาดอีกฝั่งนะครับ ครับสำหรับตัวจับเขาก็จะให้นี่มานะครับหน้ากว้างก็คือสามารถจับใบกบได้เลยนะครับครับอันนี้รับแนวตั้งหรือว่าถ้าเราจะรับแนวนอนเขาก็มีตัวเสียบด้านข้างนะฮะอันนี้คือการรับแนวนอนก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้สไลด์ไปสไลด์มา ครับเขาก็ให้ลิ้นชักมาด้วยนะครับใส่ accessory แล้วก็จริงๆเขาก็จะมี สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับสำหรับมุมต่างๆครับมุมใบกบซิลครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับองศาต่างๆนะครับก็เช็คได้นะครับ ครับบางทีหน้าหินของท่านนะครับพี่ บางทีเราตั้งเนี่ยเราต้องดูด้วยครับบางทีมันไม่ขนานกับหน้าหินเรานะครับขาตรงเนี้ยพอเราตั้งให้ได้ขนานเนี่ยครับแล้วเราก็ล็อก นะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนรับนะครับบางทีสิวเอาไปตอกอะไรกันเนี้ยนะครับเดี๋ยวรับดู นะครับเวลารับถ้าก็กดไปอย่างเงี้ยเบาๆนะครับแล้วก็สไลด์การสไลด์ทำให้กินได้ทั่วหน้าหินก็หน้าสัมผัสไม่เสียนะครับ แล้วข้อดีของเจ้ารุ่นนี้ก็คือ สิ่วของท่านถ้าคุณภาพดีๆเนี่ย เล็บเหล็กเนี่ยจะไม่เสียคมเพราะว่ามันถูกหล่อเย็นนะครับตัวนี้ครับ พวกรับพวกนี้ต้องรับใจเย็นๆนะครับรับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับแป๊บเดียวเอง เห็นคมแล้ว ถ้าท่านมีหินมือก็รับมือก็ได้ครับนี่ผมรับข้าง นะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นพวกขี้เหล็กหรือว่าเศษผงที่อยู่ก้นๆเนี่ยนะครับ ครับอันนี้เป็นใบกบนะครับ2 นิ้ว หรือว่านิ้วกว่าๆนี่นะครับเนี่ย แล้วก็ใช้น้ำหนักกดลงไปอย่างเงี้ยครับ ก็สไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ บางทีรับติวรับกบเนี่ยก็ใจเย็นดีเหมือนกันได้สมาธิเหมือนกันนะครับค่อยๆรับไป รับคลี่บอกสักนิดนึงนะครับ นะครับ ครับถ้าลักษณะของใบกบที่เป็นลักษณะ3 นิ้วเราก็มาใส่แนวนอนครับนะฮะแล้วเราก็สไลด์ได้ฮะก็สไลด์ครบเต็มหน้าสไลด์ไปนะครับนะฮะ ครับหรือว่าถ้าท่านรับมีดเนี่ยรับ preform เนี่ยตัวนี้เขาก็มีให้นะครับจิกตัวนี้นะครับถ้าก็วางแต่ผมว่ารับไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวปรับความสูงขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง นะครับถ้าก็รับไปอย่างเงี้ยครับแต่ผมรับไม่ค่อยเก่งครับเนี่ยฮะ ก็เหมือนรับ preform อย่างเงี้ยนะครับ นะครับปืด ปืดโค้งก็เข้าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แค่ชนไว้เฉยอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมรับไม่ค่อยเก่งนะครับก็ขอข้ามไปแต่ว่าตัวนี้เขามีอ c เซสซอรี่มาจำหน่ายแยกครับ ครับแล้วเราก็มีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับคือว่าตัวนี้นะครับข้อดีคือตัวนี้เขาสามารถปรับ กรณีที่เรารับหน้า ใบมีดหรือว่าใบกบของเราเนี่ยสมมติเอียงซ้ายอย่างเงี้ยฮะหรือเอียงขวาอย่างเงี้ยตัวนี้ครับ เราก็ adjust ได้นะครับบางทีงานละเอียดนะครับปรับนิดปรับหน่อยอย่างเงี้ย แล้วสไลด์ จะได้กินได้ขนานกับใบหินนะครับ ก็เป็น accessory เสริมนะครับ ครับแล้วเราก็มีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือชุดรับมีดกลึงเนี่ยบางทีมีดกลึงมันจะกลมแล้วจับยาก หรือว่าจะเป็นจับ ยาวๆแบบนี้นะครับเขาจะมีตัวชนอย่างนี้ครับก็คือรับเหมือน preform นี้ครับนะฮะเห็นไหมครับตัวนี้รับยากนะครับเดี๋ยวเราก็สไลด์ไปอย่างนี้ครับ ตัวนี้เขาก็จะชน preform เนี่ยเข้ามุม เราก็สไลด์ไปอย่างนี้นะครับ รับไป ครับสำหรับหินรุ่นนี้นะครับปรับความเร็วรอบได้นะครับแล้วก็ลองใช้ดูเนี่ยเทียบกับรุ่นก่อนหน้าผมว่าน่าใช้กว่าเดิมเยอะนะครับแต่ว่าราคาเพิ่มขึ้นมาแค่200กว่าบาทเป็น 5,200 รวมส่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม